คุณผู้ชมคะไปดูสถานการณ์น้ำอีกหนึ่งจังหวัดไปที่จังหวัดแพร่ค่ะสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมจังหวัดแพร่ค่ะเริ่มวิกฤตเอ่อล้นตลิ่งที่จุดวัดระดับน้ำห้วยสักอำเภอสองคาดมวลน้ำถึงตัวจังหวัดประมาณช่วงบ่ายๆถึงกลางดึกขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ค่ะ สถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมในพื้นที่จังหวัดแพร่ค่ะมีระดับสูงขึ้นโดยน้ำจากอำเภอปงจังหวัดพะเยาไหลลงสู่แม่น้ำยมทำให้ตอนเหนือของจังหวัดแพร่ณจุดวัดระดับน้ำของอุทกวิทยาในแม่น้ำยมที่ วาย ยี่สิบ บ้านห้วยสักอำเภอสองระดับน้ำสูงกว่าตลิ่งโดยเริ่มล้นตลิ่งตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะสำหรับจุดวัดระดับน้ำที่บ้านน้ำโค้งตำบลป่าแมดอำเภอเมืองแพร่เมื่อช่วงเช้าอยู่ที่เจ็ดเมตรเก้าสิบสามเซนติเมตรค่ะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและอาจจะล้นตลิ่งในพื้นที่ลุ่มต่ำเช่นบ้านร้องขี้ปลาตำบลป่าแมดชุมชนเชตวันเขตเทศบาลเมืองแพร่ค่ะ
ทางด้านของนายโชคชัยพนมขวัญนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแพร่ก็ได้ขอกำลังจากทหารกองพันทหารม้าที่สิบสองค่ายพระยาชัยบูรณ์กองพลทหารม้าที่หนึ่งโดยการประสานงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ดำเนินการนำกระสอบทรายไปเตรียมอุดน้ำเมื่อน้ำเอ่อล้นแล้วก็นำกำลังทหารเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือประชาชนย้ายเข้าของนะครับโดยนายกเทศมนตรีเมืองแพร่ก็ได้บอกนะครับว่ามวลน้ำจากอำเภอสองน่าจะมาในช่วงบ่ายๆวันนี้ถึงกลางดึกของวันนี้นะครับซึ่งเตรียมพร้อมรับสถานการณ์นำรถประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเก็บสิ่งของเครื่องใช้ขึ้นสู่ที่สูงพร้อมเตรียมเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ซึ่งตั้งอยู่หน้าศาลากลางจังหวัดแพร่เพื่อสูบน้ำระบายออกจากตัวเมืองเก่ากรณีปิดท่อระบายน้ำป้องกันน้ำจากแม่น้ำยมทะลักเข้าสู่ชุมชนชั้นในนะครับ